สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ยายแดงก็สิมาเข้าครัวเฮ็ดเมนูต้มยำไก่เนาะจ้ะ ยายแดงก็ได้เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิมีเครื่องต้มยำเนาะค่ะ ข่า หัวสิงไค ใบบักกรูด ฮากผักชี แล้วก็บักเขือเทศ หอมหัวใหญ่ หอมแดงนำเนาะจ้ะ มื้อนี้ยายแดงก็สิใส่เห็ดนางรมหลวงเนาะจ้ะพี่น้อง ปีกไก่ยายแดงก็ล้างด้วยน้ำเกลือ แล้วก็สับไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ ใส่พริกทอดนำเนาะจ้ะ บักขามเปียกคั้นไว้แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ต้นหอม ผักชี แล้วก็ใบบักกรูดเนาะจ้ะ ยายแดงก็สิใส่เกลือ แล้วก็ซีอิ๊วขาว รสดีนำเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะ ยายแดงก็ตั้งน้ำร้อนไว้ก็เริ่มเดือดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง หม้อเฮาเดือดแล้ว เฮาก็เริ่มปรุงเลยนะจ๊ะ ยายแดงสิใส่เกลือเม็ดจักช้อนหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ใส่เครื่องต้มยำเนาะค่ะ อุ๊ย ปิดฝาถ่าให้เครื่องต้มยำเฮามันหอมก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ค่ะ ยายแดงก็ตั้งไปสักพักหนึ่งแล้วเนาะค่ะ หม้อเฮาก็เริ่มเดือดแล้วเนาะจ้ะ เครื่องออกความหอมแล้วเนาะค่ะ ทีนี้ยายแดงก็สิใส่ไก่ลงไปเลยเนาะค่ะ ปิดฝาไว้จักคราวก่อนเนาะจ้ะ ค่ะ เฮาก็มาเบิ่งหม้อต้มยำเฮาต่อเลยเนาะค่ะ เดือดแล้ว ยายแดงก็สิตักฟองออกเนาะค่ะพี่น้อง ทีนี้ยายแดงก็สิใส่เห็ดนางรมหลวงลงไปเลยเนาะค่ะ ปรุงต่อเลยเนาะจ้ะพี่น้อง รสดีจักช้อนหนึ่งเนาะค่ะ ซีอิ๊วขาวเนาะจ้ะ เดี๋ยวบ่พอค่อยๆ เติมใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง น้ำมะขามเปียกยายแดงสิใส่หมดเลยเนาะค่ะ ปิดฝาต้มต่อจักคราวหนึ่งก่อนนะคะพี่น้อง ทีนี้เราก็มาเบิ่งหม้อต้มยำเราเนาะจ้ะ โอ้ เดือดแล้วพี่น้อง สุกแล้วมั้ง ยายแดงก็ตั้งไปโดนเติบแล้วเนาะค่ะ สุกแล้วคนได้เนาะจ้ะ บ่เป็นหยัง บ่คาวแล้วเนาะค่ะ ค่ะ ทีนี้ยายแดงก็สิมาซิมเบิ่งก่อนเนาะจ้ะ บ่ทันส้มจ้ะพี่น้อง ยายแดงก็สิใส่บักขามอีกจักหน่อยเนาะจ้ะ แต่นัวแล้วเนาะค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปก่อน ค่ะ ต้มยำไก่ของยายแดงก็ได้พอดีแล้ว ยายแดงก็สิพอส่ำนี้เนาะค่ะ ปิดไฟเลยเนาะจ้ะ ใส่พริกทอด ใบบักกรูดนะจ๊ะ หอมเปรย์ ผักชีนำเนาะจ้ะ ต้นหอมพร้อม ค่ะ ต้มยำไก่ของยายแดงก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ มาเด้อจ้ะ มากินข้าวกับต้มยำไก่นำยายแดงเด้อค่ะเด้อ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังแรงใจให้ยายแดงแหน่เด้อค่ะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย